เออหลิวจำที่ครูบอกเมื่อเช้าได้ไหมว่าโรงเรียนเรามีขยะเยอะอะ
เออ นั่นดิ แล้วเราจะทำยังไงกันดีวะ
อ๋อหลัก 7R ที่ครูสอนไง
ว่าแต่มันมีอะไรบ้างนะมึง
อ้าวอ้าวพวกมึง
เออ พวกมึงมาพอดีเลย ว่าแต่ 7R มีอะไรบ้างวะ
R ที่หนึ่งก็คือ reject ไง
แล้ว reject มันแปลว่าอะไรวะมึง
reject ก็คือการปฏิเสธการใช้ไง
ก็เหมือนกูไงห่อข้าวใส่กล่องพลาสติกแทนกล่องโฟม กินเสร็จก็เอาไปล้างแล้วก็เอามาห่ออีก
เอ้ากิ๊ฟจะไปไหนอ่ะ
อ๋อจะเอาขวดน้ำไปทิ้ง
มา ไอ้จะทิ้งทำไม
เอ้าทำไมล่ะ
ก็เหมือน R ที่สองไง reuse
อ๋อ อันนี้กูรู้ ไอ้ที่นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ป่ะมึง
ใช่
เออ งั้นไม่ทิ้งก็ได้
เอ้า พวกมึงจะไปไหนกันน่ะ
กลับบ้านไง
เอ้าแล้วทำไมไม่เอารถมอเตอร์ไซค์กลับล่ะ
ประหยัดน้ำมันไง งั้นพวกเรากลับบ้านก่อนนะ
อ๋อ สงสัยมันจะทำตาม R ที่ 3 กันมึง ที่ว่า reduce
อ๋อ ที่มันลดการใช้อะนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เออ มึง กระดุมเสื้อกูหลุดอะกูว่าใช่แม่พาไปซื้อตัวใหม่ดีกว่า
มึงจะซื้อตัวใหม่ทำไมวะ มึงแค่เอาไปเย็บเนี่ยก็ติดได้เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ใช่ใช่เหมือน R ที่สี่ไง repair การซ่อมแซมฟื้นฟูไง
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเย็นนี้กูให้แม่เย็บให้ก็ได้ หลิวไปไหนอะ
ว่าจะไปถ่ายเอกสารนะแต่ลืมเอากระดาษมา
เอาของกูก็ได้ เหลืออีกด้านหนึ่งใช้ได้อยู่เนี่ย จะได้ประหยัดเงินด้วย
เออเอองั้นกูยืมหน่อยนะ
รู้จักตาม R ที่ 5 บ้างนะรีไซเคิลอะของที่ใช้แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้
เออเออไป
ไปกูไปส่ง
พวกมึง กูจะไปเข้าห้องน้ำนะฝากของหน่อย
ทำไมนิวมันไม่รักษาของแบบนี้วะ ถ้าโยนมาแบบเนี้ยแล้วขาดจะทำยังไง
เออทำไมมันไม่ใช้ R หลักที่หกวะ
ที่ว่า recovery ป่ะ
ใช่การถนอมรักษาไง
มึงเสร็จแล้วไหนเสื้อกูอะ thank you
เนี่ยนิววันหลังอ่ะก็รู้จักหัดรักษาของมานะ จะได้มีไว้ใส่นานๆ
ใช่
มึงกระเป๋าตังค์กูมันเก่ามากเลยว่ะ
นี่ มึงไม่ลองตกแต่งให้มันดูใหม่บ้างวะ มันจะได้ดูแบบเก๋
เออ เฮ้ยมึง ดูสวยขึ้นมาเลยว่ะ
ๆ เออ เห็นไหมกูบอกแล้ว เนี่ยก็เหมือน R ที่ 7อะ Lenovo อะที่เสริมแต่งของเก่าให้ดูเก๋ขึ้น
เฮ้ย
วะ รียูโคฟเซอร์